เออ
จั่งซี้แหละเนาะ
เราเห็นแต่อันมันเป็นสิแล้ว
เอา เกิดมากูบ่เคยคนเมาผู้เดียวตอนนี้กูย้านสูเก็บบักแม่นเพิ่นดอกนั่งเต็งเอาในเรือนยังค่อยอยู่ <laughs> กูเกิดมากูบ่เคยเอานี่ล่ะครั้งแรกในชีวิตกูซั่นเนาะ
เนี่ยนี่เด้
มัน ฮะ
นี่เด้
บ่บักแม่นแหมมันบ่รู้เรื่องมันเมาเหล้ามันอยากออกไปย้านเขา
แล้วเป็นไง
มันดึงกันแค่ละวัยรุ่น
ตีมันก็เลยที่แรกอะน่ะ ไปมาเขาเลยสิตีอีหลี
ย่ายกขึ้นดูโตยโตโตยกสูงขึ้นนะ
ยกขึ้นยกขึ้นพูดแล้วบู๊นึกว่าเขียด
ย่า ว้าว่ามันไต่เขียดสะเก็ดหน้ามันไปมันไปยากจั่งใดมันคือได้หลายแท้
นึกว่ามันเขียดยังว่าอั่นตั่วเอาไปจั่งใดกะด้อกะเดี้ย
ป๊าดเอาโตมันไปจกออกจากกระตาเพิ่นที่ใดข้างๆนี่เลย
มันเฮ็ดจั่งใด
นี่ความสามารถล้วนๆนะคะ
อืม
อืมยังว่าอั่นตั่วป๊าดเนาะ
ความสามารถล้วนๆ
อืม ขนาดแกะแล้วเดะนี่อันที่ยังไม่แกะเบิ่งดู
เออ
พู้นล่ะ เอาแนวอั่นโจกออกแหน่พู้นล่ะ
เอาไปลวกน้ำร้อนบ่เอาไปลวกน้ำร้อนออกเลยได้บ่ลวกน้ำร้อน
มันอยู่ใต้ถุงก็มีเด้เหรียญมันคูไป
ป๊า
ข้างในมันหลายอยู่เดะมันน้อยน้อยเดะเนาะ
เอาแกะดอกลามันงามเอาไปใส่นั่นไว้
บ่แม่นน้อยๆนะ
อืมพู้นล่ะ
มันก็อยากใช้ตังค์เนาะ
นี่เด้
เออ
เอาไปตั้งไว้หน้ารถ
นี่หยอดแล้วผู้ความจริง
คูบเล่นบ่เวลาเพิ่นบ้านนี่
อันนั้นมันเป็นมันเป็น10บาทพู้นติพู้น
ว้าว่ามันไต่เขียด
เหรียญใหญ่ใหญ่พู้น
ครับ อันนี้เลยหยอดกับผู้ความจริง
แกะให้แล้วก็ค่อยเมื่อขันได้สิได้เงิน
อืม
อ๋อมาว่าเงินวะ
เห็นแล้ว
บ่อยากเห็น
นี่ลักเอาของกูดีได้บุนี่
บ่ข้าไปแตะเต็นมันนะ
สอนเรา
หวานหายโอ้ย
ร้อน
บ่มีลมเนาะ
อืม
เอาพอเนาะใบใหม่ก็บ่ติงเลยอีแม่ฮ้อนแล้วล่ะ
ก็เย็นสำบายอยู่
แกสามันดูนั่ง
นั่งยายยืน
เอาเก้าอี้มาให้ยายนั่งเลยนะ
ยายก็ได้ยินเสียงยายท่านว่ะ
พู้นนั่งอยู่พู้น
เอาเก้าอี้ให้ยายนั่ง
เซ็งหลาน เซ็งหลานนี่ดี
เห็นได้ถือพันรถแห่มานึกคนสิดึงเอาเนาะ
ก็คักโพดเนาะ
อืมยากบ่
บ่มันสำบายเอานอนนำแต่ตกท้อง
เออ
แม่บ่เคยมานำจักเที่ยเอานอนอย่างเดียว เอ้าอยากนั่งติเอ้า
เอานั่งหลัง
บักหลาบ่ได้ใส่แพมเพิร์สมันสิเหี่ยวใส่บ่นั่งดอก
เหี่ยวโลด
นั่งลูก
สิเหี่ยวใส่ของแม่น้อยอื้อแน่แน่
เหี่ยวโลดพุ่นน่ะคือขาว
อืม
ขาว
อันนี้มีเงินนี่นี่อย่าเอาถิ่มเด้อนี่
เอามันเลย
เอาเรากลัวมันจะขนาดเราจะรวม
งานลูกอมเด้
เราต้น
เออมีเงินอีหลีว่ะน่ะ
นี่นี่ดีกูว่ามันต้องอมก็ลังสิว่าอยู่เอา
ซุมนี้เขาสั่งเฮ็ดเดะเนาะ
นี่นี่
อันที่เป็นคือลูกอม
ไม่ไม่เอาขึ้นก่อน
เนี่ยมันก็ไปเรียนมาเบิ่งกี่กลัวยังสิมาเมื่ออัน.